สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คงอยู่ที่บูธ Mercedes-Benz นะครับภายในงาน Motor Expo 2020 นั่นเอง ครั้งนี้ก็อลังการเหมือนเดิมเลยนะครับ มีรถยนต์มาโชว์ ครบทุก line-up ครบทุก segment เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยด้านข้างตรงนี้จะมีกลุ่ม AMG นะครับ Dream Car ของใครหลาย ๆ คนเนี่ยมาโชว์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว GT นะครับตัว C43 นะหรือว่าจะเป็นตัว GTC คันนี้นะครับซึ่งบอกไว้ก่อนว่าภายในงานครั้งนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยโดยเฉพาะ Starface คือถ้าเกิดคุณจองรถยนต์รุ่นที่ร่วมรายการ และคุณรับส่งมอบภายในสิ้นปีนี้คุณได้ไปเลย iPhone 12 ราคา 32,000 บาทนะครับถือว่าน่าสนใจมาก ๆ และที่สำคัญคือดอกเบี้ยพิเศษมาก ๆ เลยนะครับมาสอบถามที่ปรึกษาด้านการขายได้ภายในบูธนะครับก็โดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวบูธที่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นตัว G-Class นะครับตัว GLC Coupe นะครับหรือว่าจะเป็นตัวรุ่นปกติมีทั้งหมด แล้วก็บริเวณกลางบูธเนี่ยจะมีรุ่นพิเศษเพิ่งเปิดตัวเลยคุณผู้ชม A200 Progressive นะครับคุณได้รถยนต์ Mercedes-Benz ในราคา 1,990,000 ด้วยนะครับก็เดี๋ยวพาไปชมรอบบูธกันว่ามีอะไรบ้างตามผมมาครับ นี่คุณผู้ชมภายในบูธ Mercedes-Benz นะครับคันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลย เพราะว่าราคาพิเศษด้วยนะครับ S560e คันนี้ แต่ก่อนเนี่ยนะครับคุณมีเงิน 6 ล้านคุณซื้อไม่ได้นะ แต่ตอนเนี้ยถ้าเกิดคุณมีเงิน 6 ล้านเนี่ยไปติดต่อได้ที่ผู้จำหน่ายซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมคร่าวๆรอบคันกันก่อนละกันนะสำหรับ S-Class ก็ความหรูหรานะครับความเป็นรถผู้บริหารจัดเต็มอยู่แล้วนะครับชุดโคมไฟหน้านะครับ Daylight แบบ 3 เส้นตามแบบฉบับของ S-Class นะครับเป็นแบบเปิดปิดปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับดีไซน์ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ใน S-Class คุณผู้ชมจะเป็นรถผู้บริหารนะครับถัดมาด้านข้างคุณผู้ชมล้อคุณจะพบกับล้อดีไซน์พิเศษของเขานะเป็นล้อขนาด 245 40 R20 ล้อขนาด 20 บนตัวถังขนาดนี้ แล้วก็รุ่นนี้เป็นขุมพลัง EQ Power ด้วยนะครับคือสมรรถนะแล้วก็ความประหยัดเนี่ยขั้นสุดอยู่แล้วของ Mercedes-Benz นะครับด้านข้างเนี่ยคือ wheelbase ต่างๆ ยาวมากนะตามแบบฉบับ Mercedes-Benz แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเอกลักษณ์ของ S-Class นะครับดีไซน์เขาเน้นความหรูหราแม้ว่าจะเป็นตัวโคมเนี่ย detail ภายในเนี่ยคือมี glitter มีอะไรทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นแบบ 3 ขีดแบบนี้ จุดชาร์จไฟนะครับรุ่นนี้สามารถเสียบปลั๊กไฟชาร์จได้ด้วยอยู่ด้านหลังนะครับส่วน trunk หลังเนี่ยแบบนี้เลยนะครับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับคืออย่างที่บอกว่าทุกเทคโนโลยีทุกความหรูหราจะอยู่ที่ S-Class อยู่แล้วนะครับเขาเป็นรุ่นพี่ใหญ่ของเขานะ trunk หลังก็จะมี box เก็บของอะไรต่างๆ มาให้นะครับพอสมควรเลยแล้วก็เวลาปิดเนี่ย สบายๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าความหรูหรามีอะไรบ้างตามผมมาครับ สำหรับภายในคุณผู้ชมขึ้นลงสะดวกสบายอยู่แล้ว นะครับเนี่ยดูดิ แม้ว่าจะเป็นเบาะ อะไรต่างๆนี่คือนุ่มนวล มากๆเลยนะครับจอตรงกลางเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลคู่เลยนะครับจะแสดงผลพวกระบบ Infotainment Entertainment ต่างๆนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยคือตัวมาตรวัดนะแต่เป็น Full Digital นั่นเองนะครับในส่วนของช่องแอร์ตรงกลางนะเป็นแบบวงกลม 4 จุด แล้วก็จะมีนาฬิกาอนาล็อกมาให้นะครับส่วนระบบปรับอากาศเนี่ยอิสระแยกโซนซ้ายขวานะครับรุ่นนี้นี่เวลาคุณปิดตรงนี้นะ นี่เป็นไง มีจุด power outlet แล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ด้วย แค่นี้เขายังดีไซน์ซ่อนแบบนี้เลยนะครับนี่คือ S-Class คุณผู้ชม แล้วก็พวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ตท้ายตัดด้วยเดิน stitching สีออกแนวแบบทองๆนะครับซึ่งมี paddle shift มีต่างๆมาครบนะครับตัว touchpad ซ้ายขวามาครบนะครับแล้วก็ตัว Command Center ตรงกลาง ดีไซน์มาเพื่อผู้ขับขี่โดยเฉพาะเลยเวลาคุณนั่งอย่างเงี้ยนะสามารถปรับได้ทั้งหมดไฟฉุกเฉิน media นะครับการโทรเข้าโทรออกแล้วก็ตรงนี้เป็น touch ด้วยนะครับส่วนตรงนี้คือเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz เปิดได้อย่างนี้ก็ได้นะครับเปิดแบบนี้ก็ได้ คือดีไซน์เขาเป็นเอกลักษณ์จริงๆ เปิดได้ 2 แบบนะครับภายในก็จะมีตัว USB 2 จุดตรงนี้เป็น Wireless Charge ด้วยนะครับคือแม้ว่าจะเป็นคนขับขี่เนี่ยยังนั่งสบายเลยนะครับทีนี้แหละเราไปดูห้องโดยสารตอนหลังโปร่งมากๆ ตามผมมาครับ นี่คือไฮไลท์ของ S-Class ทุกรุ่นนะครับที่เขาดีไซน์เบาะโดยสารตอนหลังมาเนี่ย สำหรับผู้บริหารโดยเฉพาะคุณผู้ชมดูเอาแล้วกัน นะครับคือนี่ผมเซตการนั่งใช้งานจริงเมื่อกี้ด้วยนะ คุณดู legroom คุณดู headroom คือแบบสบายมากๆนะครับ มีจอส่วนตัวมาให้ตรงกลาง มีช่องแอร์นะครับ ซึ่งช่องแอร์คุณสามารถปรับแรงลมแอร์ ปรับความเย็นเองได้ทั้งหมดนะครับ มีช่องเสียบ CD ด้วย รวมไปถึงตรงด้านล่างเนี่ย power outlet ครบครันเลยนะครับเนี่ย ผมลองนั่งให้ดูผมสูง 172 สบายๆนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ มีมาให้ครบ กระจกกับไฟยังมีมาให้เลยคุณผู้ชม นะฮะ ทีนี้แหละคุณผู้ชมคงจะอยากทราบว่าสิว่า ราคาเขาเต็มๆเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เขาจะอยู่ที่ 6,999,000 บาทใช่ไหมตอนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษแรงมากๆ ถ้าเกิดใครกำลังอยากได้นะครับ ไปติดต่อได้ที่โชว์รูมได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาลดราคามาแอบบอกมาว่าคุณมีเงินแค่ 6 ล้านคุณได้คันนี้แล้วนะครับ ก็ไปลองติดต่อดูแล้วกันนะครับ ส่วนรุ่นอื่นไม่ว่าจะเป็น GLA A 200 ต่างๆ ไปชมในลำดับถัดไปครับผม ครับผมแล้วบนเวทีนะครับก็มีตัว A 200 AMG มาโชว์ รุ่นนี้เป็นรุ่นประกอบในประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รุ่นใหม่อย่าง GLA 200 คันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาชมกันได้ภายในงานนะและที่สำคัญผมแอบบอกนิดนึง ตัว A 200เนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่ร่วมรายการเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดคุณจองแล้วคุณส่งมอบภายในสิ้นปีนี้คุณได้ไปเลย iPhone 12 นะครับราคา 32,000 บาทนั่นเอง น่าสนใจมากๆครับผม หลักๆโดยรวมประมาณนี้คุณผู้ชม ผมถือว่าอลังการเหมือนเดิม แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะ starfest คุณได้ iPhone 12 ด้วยนะครับ ก็มาชมกันได้ที่บูธ Mercedes-Benz ภายในงาน Motor Expo 2020 ครั้งนี้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ด้วยนะครับ วันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ